ของหลวงพ่อหนูเนี่ยท่านจะล้อมนะของท่านจะมีล้อมนะครับสิ่งที่ท่านจะล้อมนะครับก็คือยันบารมีสามสิบทัศนะครับอ่าบารมีสามสิบทัศท่านจะล้อมด้วยบารมีสามสิบทัศจะไม่ตรงกับตำราของอาจารย์อุรคินของอาจารย์อุรคินเนี่ยก็จะมีเปลือยๆเลยแต่ว่าจะไม่ล้อมนะอ่าล้อมเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นตัวอย่างนิดหน่อยก็อิตินะอิติ ปาระ มิ ตา ติง สานะครับอ่าตรงนี้ก็อิติ สัพ พัน ยุมา คะตาแล้วก็อิติ โพธิ มะนุปปโต แล้วก็อิติปิโสจะเตนะโมนะอิติปิโส จะ เต นะ โมนะอันนี้คือฟอร์มแรกนะครับของหลวงพ่อหนูจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยที่แฟนเพจเขาฝากมาเนี่ยนะฮะนี่จะเป็นแบบนี้นะก็คืออะเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันน่าจะทางเรื่องของการห้ามนะครับคงทนแคล้วคลาดและข้างล่างเนี่ยนะครับมันก็จะมีอีกสองตัวก็คือผิดและก็ผัดนะแต่ความจริงมันน่าจะลงผัดผิดก่อนเนาะ ผัดผัดพอพึ่งเนี่ยนะ ผิดนี่ นะสาเหตุที่ในตำราของอาจารย์อุรคินเรียกคงทนเนี่ยผมอนุมานว่าน่าจะมาจากตรงนี้ ตรงนี้มันเขียนคำว่าคงทนนะเขาก็เลยดึงชื่อเนี่ยสองคำนี้นะครับมาตั้งชื่อยันเนี่ยว่ายันคงทนแต่จริงๆแล้วเนี่ยยันนี้เนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเรียกว่ายันฝนแสนหานะอันนี้หลวงพ่อหนูฟอร์มแรกนะครับซึ่งตรงกับตำราอาจารย์อุรคินเนาะ